จะไปจีบสาวตอนอายุสิบห้า
นี่
พ่อครับขอจีบสาวข้างบ้านได้ไหม
เออ
พ่อบอกว่าไม่ได้เด็ดขาดเลย
ทำไมวะ
นั่นคือน้องสาวอีกคนหนึ่ง อย่าบอกแม่นะ พ่อบอกอย่างงี้ ไปถามบ้านซ้ายมือพ่อแล้วบ้านข้างอีกซ้ายมือได้ไหมอย่าไปจีบเขานะนั่นคือน้องสาวเองอีกคนหนึ่ง อย่าบอกแม่เองนะ
โอ้ตายแล้ว
ผมร้องห่มร้องไห้น้อยใจพ่อไม่ให้จีบ
เนี่ยเป็นพี่พี่ก็น้อยใจ
ไปบอกแม่
ไปบอกแม่
แม่ครับผมไปจีบสาวสองบ้านเนี้ยพ่อห้ามตลอดเลยทำไมล่ะครับแม่
เออ
แม่บอกว่าจีบได้เลย
อ้าว
ไอ้สองคนนั้นไม่ใช่น้อง
ทำไมวะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พ่อไม่ใช่ลูกพ่อ
โอ้ยสุดยอดเชียร์
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยติดต่อกรมศาสนาให้หน่อย ติดต่อกรมศาสนาให้ด้วยนะครับบ้าจริงเชียว ถามจริงทุกวันนี้เอาประสบการณ์ตอนเราเด็กๆมาใช้กับลูกเราบ้างไหม
ครับ ใช้กับลูกคือเรื่องเงินทองบางคนรักรักลูกให้เงินลูกอันนี้ไม่จริงผมเชื่อว่าเงินทองไม่สามารถซื้อความสุขได้
เออเออ เน่
อันนี้ตัวผมนะ
เออเออเออ
เงินทองไม่สามารถซื้อความสุขได้ถ้าเมียผมไม่ให้ถ้าเมียผมไม่ให้ ขออนุญาตเล่าเรื่องของปั๊บโปเตโต้หน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ผมเป็นแฟนคลับของเขาเลย
คุณเนี่ยนะ
วงนี้ดังจากอเมริกา
โอ้
อ่า
มีคนร้ายสามคนหนีตำรวจเข้ามาในโรงนาคนแรกเข้ามาในถุงไปเป็นแมว
เหรอ
คนที่สองเป็นถุงสุนัขคนที่สามเป็นอีกถุงหนึ่งคือถุงมันฝรั่งไง
อ่า อ่า
ตำรวจก็เอ๊ะตำรวจโจรอยู่ไหนก็เอามีดแทงเข้าไปในถุงปึ๊กคนแรกแทงจึ๊กร้องแมว
เออแมว
แมวถุงแมว
รอดตัวไปอยู่แมวอีกคนนึงแทงจึ๊กร้องเอ็งเอ็งเอ็ง
อ๋อ หม
หมา
หมาไอ้คนที่สามแทงดังยกกระเดือกคอจึ๊ก
า
potato potato ไม่รู้จะร้องเป็นอะไร
ไปไปเลย ไปไป
พี่ดูเจ้าของวงเขาพี่ดูเจ้าของวงเขา
พวกเรา
พี่ดูเจ้าของวงเขาเออ
เฮ้ย พี่ปั๊บชอบอ่ะ
ไปพวกเราไปรุมกระทืบมัน
พอกระทืบเสร็จพี่จะได้ร้อง potato potato
แต่งงานยังเราแต่งงานยัง
ยังครับ
ยังมีแฟนไหมมีแฟนไหม
ตอนนี้โสดครับโสด
โสดนะ
ตอนนี้แปลว่าอะไรเพิ่งเพิ่งอกหัก
เดี๋ยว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  ทำไมคะทำไมคะพอผู้ชายบอกยังโสดกรี๊ดกรี๊ด รู้ได้ไงว่าเขาจะชอบพวกเธอ
เดี๋ยวพี่เขาหาแฟนให้อ่ะ
สเปคแบบไหนกระซิบมา พอ เขามีแม่คนเดียวพอแล้ว
ป๋าเหมือนคนเชียร์แขกป๋าเหมือนคนเชียร์แขกไงก็
ใช่ อาชีพ อาชีพในฝันเลยอาชีพในฝันเลยแล้วโอ้โหแล้วนั่งอย่างนี้ขาดเบอร์อย่างเดียวเลยเนี่ย
อ่ะแล้วรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงว่าเหมือนคนเชียร์แขก
ก็ไปกับพี่บ่อยอ่ะ
ฮะ
แสดงไม่ได้ไปจริงเพราะชาวๆเขาไม่ต้องไปเลือกเขาส่งมาในไลน์เขาส่งมาในไลน์
รู้จริง